สวัสดีค่ะสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องก็ยังอยู่ที่อุดรเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อวานนี้โอ้ยไปเลาะอยู่ดีทาวมาถึกใจคักเนาะอาหารการกินหลายแฮงซื้อมากินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่หมดเนาะ <laughs> ตาใหญ่กว่าท้องเนาะไปซอกเบิ่งกันว่าจะได้กินหยังแน่เนาะเดี๋ยวน้องจะย่างไปกินอยู่ที่เซ็นทรัลเนาะเพราะว่าตั้งแต่มาอุดรนี่ยังบ่ได้เข้าเซ็นทรัลเลยเนาะตอนนี้น้องก็พักอยู่นี่เลยอยู่ดีเนาะใกล้ๆบ่อนที่พักเลยเนาะกันเถาะไปหิวข้าวแล้วคืนนี้หลับยาวเลยเมื่อยแฮงอุ้ยเดี๋ยวๆโอ้เห็นบ่หลงอีกแล้วสิข้ามทางเหลียวด้านนี้มันบ่แม่นเนาะเฮาต้องเหลียวฟากนี้เนาะโอ้ยลืมยังชินกับอยู่ลาวอยู่เหลียวจั่งซี้แหละกำลังสิข้ามทางผู้ดีอะรถเหยียบแอวเลยพี่น้องเนาะ <coughs> โอเครถโล่งแล้วมาเลยอ้าวหลงอยู่ทางฝั่งนี้
เป็นชั้น
<laughs> เซ็นทรัลเซ็นทรัลฝั่งนี้หลงพี่น้องเอ้ยอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นพากันใส่หมวกกันน็อกทุกคนเลยเนาะสังเกตว่าเวลาที่เขาจะขี่รถจักรมอเตอร์ไซค์เนาะรู้สึกว่าพากันใส่หมวกกันน็อกทุกคนเลย สมพอแหละมีพี่ๆทางบ้านเนาะเพิ่นคอมเมนต์บอกน้องว่าเอ้าทำไมคนลาวไม่ใส่หมวกกันน็อกเป็นจั่งซี้นี่เองเนาะคืออยู่ไทยเขาใส่กันทุกคนเลยมอเตอร์ไซค์ <laughs> น้องเองเนาะเป็นหนึ่งในหั้นที่บ่ใส่บางมื้อเพราะว่าก็บ่ค่อยได้ไปไสดอกทุกคนเอ้ยออกปากหอมอิหยังหน่อยหนึ่งแล้วก็เข้าเรือนไปตลาดซื่อๆอิหยังซี้นะแต่ก็สิใส่ก่อนป้องกันไว้เนาะเพราะว่ามีมื้อหนึ่งเคยย่างไปอั่นเอ๊ยเคยย่างว่าซั้นเคยขี่รถไปอั่นแถวอั่นเส้นหลวงตำรวจเพิ่นกวักเอิ้นเอาก๊อกๆๆๆๆถูกใบสั่งไปเลยเนาะ
ตึกไปสร้างไปเท่าใด
50,000กินน้ำกินใน <laughs> ไปอุ๊ยแป๊บเดียวหนึ่งฮอดแล้ว <sighs> เย้ทุกคนฮอดแล้วเอ้ยไปเดี๋ยวพาย่างไปห้างนำกัน โอ้ยเนาะอยากมีอันนั่นไกด์นำเที่ยวเด้เนาะพี่ๆทางบ้านผู้ใดว่างแหน่ก็มาพาน้องเป็นไกด์นำเที่ยวหน่อยนะสำหรับเคาน์เตอร์ตัวนั้นเนาะก็เป็นสถานีอีกสถานีหนึ่งที่ว่าน้องใช้เดินทางเนาะจากอุดรหนองคายหนองคายอุดรเนาะเวลาที่น้องข้ามสะพานมาเนาะก็จะมาลงอุดรน้องก็จะมาลงแถวเซ็นทรัลนี่เลยเนาะก็จะมาลงอยู่บ่อนนี้แล้วเวลาขากลับเนาะน้องก็จะมาขึ้นรถอยู่นี่แล้วก็ให้เพิ่นไปส่งอยู่สะพานเนาะถือว่าอันนี้เป็นบ่อนสัญจรของน้องเลยแหละสมัยก่อนโควิดที่ว่าน้องเข้ามาไทยเนาะพี่น้องเนาะน้องก็จะเดินเส้นนี้นำไป
ปีราคาประมาณเท่าใด
ปีราคาบ่รู้แล้วเนาะจื่อบ่ได้ละมันดนละเนาะ
ประมาณ80 บาทประมาณนี้หรือว่า55 บาทหา80 บาทนี่แหละคันจื่อบ่ผิดเนาะในเมื่อก่อนบ่ฮู้ว่าตอนนี้เท่าใดแล้วก็รถมันจะออกทุกๆ15
อ่า
นาทีบ่คือว่าเมื่อก่อนเนาะแบบว่า9:15บ่แล้วก็10:30อิหยังประมาณนี้เนาะรถตู้จะเป็นรถตู้โดยสารค่อนข้างว่าหลายแฮงเด้อพี่น้อง
เข้ามาด้านในเย็นขนาดเลยทุกคนปะ โอ้ย ฮู้สิย่างเข้ามาแต่โดนเนาะอากาศดีดี อันนี้จะเป็นฟู้ดคอร์ทบ่ตัวนี้เขาเจ้าน่าจะให้ซื้อ คูปองแลกซื้อบ่หรือว่าจ่ายเงินสดเนาะปะย่างไปย่างเซเวเบิ่งก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเติมคีย์การ์ดกันตรงนั้นนะคะ เติมเงินเติมเงินเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย โอ้ต้องได้ต่อคิวด้วย ต่อแถว โอเค เหลืออีกจักคิว 3 4 5 เหลืออีก6คน ฮอตคิวเฮาเนาะ นี่เติมเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เขาเติมไป300 บาท ไป
อาหารขึ้นชื่อของอุดรนี่
เยี่ยม กินอย่างดีเนาะมื้อนี้ยำนัว อุ้ยแต่แซ่บเนาะ กินอย่างดีทุกคนเนาะ อาหารขึ้นชื่อของอุดรแม่นหยังพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ไปซอกกินเด้เนาะ แต่ว่าอยากจึ้งอยู่ฮะนี่อยากเดือดหน่อยนึงอะเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งตื่มกันซะเนาะ ไป อันนี้ก็อาหารอีสานบ้านเฮาอันนี้นะ อันนี้เป็นดอลลาร์สเต็ก สเต็กนี่น่าจะบ่มีบ่โอ้เพิ่นย้ายครัวมาด้านนั้น โอ้โหข้าวขาหมู นี่ฮู้แล้วสิกินข้าวขาหมูพี่น้อง ข้าวขาหมูค่ะ เป็นตาแซ่บเนาะเนาะ เยิ้มๆเลยพี่น้องเปื่อยๆพี่น้อง ข้าวขาหมูค่ะ
ใส่ไข่ไหมคะ
ใส่ค่ะ นี่ได้แล้วข้าวขาหมู ปะ เขาต้องปรุงหยังบ่ <laughs> เดี๋ยวพระธาตุก่อน ไป ตัวนี้มูลค่า 70 บาทด้วยจ้า น้องใส่ไข่ด้วย ช้อนส้อม ป้าพริกขี้หนูเป็นตาแซ่บแท้ เอาไปสักสามอัน กระเทียมนำหนึ่ง เอากระเทียมไม่กิน ไป นั่งเสียดีเนาะ มา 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 พี่ ยังบ่พอเนาะ เดี๋ยวน้องสิพาไปซื้อยำอีกปะ กินยำนำกัน อึ๊บ นี่ มียำแซลมอน ยำรวม ยำนัว ยำกุ้งสด ทุกคน ตอนนี้อาหารน้องก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จัดไปเลยเนาะ คือข้าวขาหมูตัวนี้ 70 บาท แล้วก็ยำกุ้งสดเนาะ ตัวนี้ 120 บาทเนาะ ก็ประมาณ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 190 บาท รู้สึกว่าราคาน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 10 บาทบ่ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตะกี้ 3 ปีก่อนนี่กินยำนี่น่าจะประมาณ 100 บ่ อย่างซี้เนาะ อันนี้ก็บ่จื่อเนาะ บ่ได้มาโดนละพี่น้องเด้
ลองคอมเมนต์สู่ฟังแหน่เด้อ ถ้าหากว่าจื่อราคาได้เนาะ
มากินกันพี่น้อง คาบแรกของมื้อนี้เป็นข้าวสวยเลย โอ้ย ข้าวเที่ยงเนาะ แซ่บเด้ มาจัดยำดีกว่า ยำอยู่ทางฝั่งไทยสีเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สมชื่อร้านแซ่บนัว นัวคักเนาะ กุ้งเพิ่นรู้สึกว่าสดอยู่เนาะ นี่ เนื้อใสๆ เลย ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ อยู่ไทยก็มีทะเลเนาะ แซ่บ ราคา 120 บาท พี่น้องว่าแพงบ่ ป้าพี่น้อง กุ้งเพิ่นใสแฮง คือสิสดคักเนาะ โอ้ย ได้มากินอยู่ไทยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คืออยู่ไทยเนาะ ก็คือสิสดใหม่กว่าอยู่ลาวเติบ เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลเนาะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน โอ้โห เกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เติมพลังจนอิ่มเรียบร้อยเนาะ จับเกลี้ยงเลย ว่าสิบ่หมดก็หมดเสย <laughs> รู้สึกว่าห้างอยู่นี่รู้สึกว่าใหญ่ แล้วก็อาหารการกินหลายขนาดเลยเนาะ แบบหลายแฮง แล้วก็เลาะยังบ่ทั่วเด้นี่ แต่ว่าห้างอยู่ลาวก็มีเด้อพี่น้องเด้ คล้ายๆ แบบนี้เลยเนาะ ฟู้ดคอร์ทอยู่ด้านล่างเนาะ ห้างอยู่ลาวนี่ก็จะมีอยู่ใหญ่ๆ แน่ตอนนี้ นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็จะมีอยู่พาร์คซัน พาร์คซันเนาะ แล้วก็เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ แล้วก็จะมีไอเทคเนาะ คันหากว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ ไปเยี่ยมไปยามลาว ไปเยี่ยมไปยามเวียงจันทน์เนาะ ก็สามารถไปได้เด้อเนาะ ไปเลาะห้างเบิ่งว่าอยู่ลาวนี่มีหยังแน่เนาะ โอ้ย เว้ามาก็คิดฮอดประเทศลาวเลยเนาะ ไปมานี่ก็ประมาณได้ โอ้ 4-5 มื้อแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้หลังจากที่ว่าอิ่มแล้วเนาะ น้องก็สิได้ขึ้นไปเลาะด้านเทิงต่อกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าบ่ได้มาเหยียบนี่ก็โดนละ ດຽວໄປຊັອບປິງເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນຊັອບປິງດອກ ໄປຊອບໄປເບິ່ງອີ່ຫຍັງຊື່ໆດອກ ແຕ່ວ່າເງິນກໍຄືຊິບໍ່ພໍ ຈົ່ງເມືອໄປແລກຢູ່ລາວ. <laughs> ມານີ້ກໍມາເຈີພີ່ໆ FC ເນາະ. ອ້າຍ ຕາແພງເດ້.
ປົດແມສບໍ່ ປົดแมสບໍ່? ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
หันหน้ามาทางนี้ไหมลูก
จ๊ะเอ๋
ໄດ້ບໍ່ຈ້າ? ໂອ້ຍ ຕາແພງແທ້. สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้มแน่จ้ะ โอ้ย เป็นเด็กคนแรกที่ไม่เคยเจอแล้วให้อุ้ม <laughs> สวัสดีครับ ເອື້ອຍຢູ່ອຸດອນບໍ່จ๊ะ?
จ้า
ໂອ້ ຄົນອຸດອນ ພາຄອບຄົວມາທ່ຽວບໍ່?
จ้า มาเฮ็ดพาสปอร์ตจ้า
ອໍ ມາເຮັດພາສປອດ. ໂອ້ ຊິໄປລາວບໍ່จ๊ะ?
ว่าสิไปอยู่จ้า
ອຸ້ຍ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີ້.
จ๊ะเอ๋
ອ້າຍ ຕົວເລັກ ຊື່ຫຍັງຄະນີ້?
ฮันเตอร์ครับ
ฮันเตอร์ น้องฮันเตอร์ครับ ດຽວແປັບໜຶ່ງເດີ້ຄັບ. ໂອ້ຍ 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 ເສຍ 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 ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
ไปอยู่ลาวกับเอื้อย
ไปบ่
ไปบ่
กี่ขวบแล้วเอ้ย
9 เดือนกว่าจ้ะ
โอ้ย9 เดือนน่าจะแพงแท้ลูก
ย่างได้แล้วบ่
ยังจ้ะกำลังติดตั้งไข่
โอ้ย
เห็นคนสวยบ่ได้ได้
โอ้ยแพง
เห็นคนสวยบ่ได้ได้
โอ้ยแพง โอ้ยแพงอุ้ยอ่อนเก่ง
ลูกไข่เนาะวันนี้
โอ้ยคือเจ้าสู้แท้ลูกผู้ใด โอ้ย หักเด้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายตัวเล็ก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จะช่างแม่ น่ารักมากเลยนะ บ๊ายบายเด้อเอ้ยไปก่อนเด้อ ไปหาเอ้ยอยู่ลาวเด้อเป็นบ่าวแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวขึ้นไปก่อนเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยตาแพงเด้ โอ้ยน่ารัก อยากมีน้อง โอ้ดีใจเด้เอื้อยเพิ่นเฮาก็จื้อเฮาได้เนาะขนาดเฮาใส่แมสนี่สงสัยเพิ่นไปเห็นกันตอนนั้น กินข้าวได้พอเมื่อกี้นี่ก็ไปกินข้าวก็ส่งยิ้มให้กันเด้อ เนาะสิแหละเพิ่นก็น่ารักเนาะ ขอขอบคุณเด้อที่ส่งมาทักเด้อเนาะคันเห็นกันอยู่ไสก็อย่าขี้คุยเด้อพี่ๆทางบ้านเอ้ยเนาะ ไปตอนนี้ขึ้นมาฮอดชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเฮาไปเดินเลาะเดินเลาะว่าซั่น ถือแล้วแหละเนาะ ตายแล้วลืมจงท้องไว้มากินอันเทิง <laughs> ทางเทิงก็มีของหวานเต็มเลย เนาะเดี๋ยวมาช้อปปิ้งย่างเลาะเพลินๆกันเนาะก่อนจะออกเดินทางกัน คืออยู่นี่รู้สึกว่า จะเต็มทุกชั้นเลยเนาะ ห้างฮ้านนะจะเต็มทุกชั้นเลยเนาะอยู่ลาวนี่ก็มีอยู่แต่ก็บ่ได้เต็มทุกเครื่องแบบนี้ รู้สึกว่าอยู่นี่เครื่องแน่นแฮงเต็มแฮงเนาะ ดีใจเด้บ่ได้มาโดนละ อุ๊ยกางเกงตัวละ100อยากได้เด้
เซลล์100 บาท มามื้อมื้อฮื้อกะเซลล์100 บาท มาจากมื้อกะเซลล์100 บาทอยู่หั่นล่ะ หรือว่าโปรโมชั่นลดไปลดนี่เซลล์ 70%
อ้าวอยากเข้าเด้เนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อคันหากว่าอัน อาทิตย์หน้าอาทิตย์ในมาอีกก็สิเป็น เซลล์ 70% อีก
อยากซื้อเครื่องอยู่แต่ว่าเงินบ่พอ อย่าแหละเดี๋ยวบ่มีเงินกลับบ้านเนาะย่างเลาะเบิ่งหน่อยหนึ่งก็มีใจแล้วเพราะว่าดีใจแล้วเพราะว่าเรายังสิไปออนทัวร์ทางฝั่งไทยอีกอยู่เนาะเดี๋ยวบ่มีเงินค่าตั๋วปี้รถ โอ้ อยู่นี่มีจักชั้นเนาะ 4-5 ชั้นพู้นเลยแม่นบ่ คือเต็มดีพี่น้อง คืออยู่อันนั้นอยู่พาร์คซันเนาะพาร์คซันนี่ก็จะเป็นห้างใหญ่คือกันเนาะ แต่ก็ยังบ่เต็มปานนี้ เครื่องแบบบ่ขายอยู่ลาวเนาะอยู่ลาวยังบ่หลายอิหยังปานนี้
อยู่ลาว
คืออยู่ไอเต็กเนาะไอเต็กนี่ก็จะก็หลายอยู่ อันนั้นก็
แต่ก็ยังบ่ค่อยเต็มเนาะ
แม่นก็
เพราะว่ามันช่วงโควิดแน่อีกอย่างคนที่เข้าไป
อืม
เปิดห้างขายอยู่ในห้างก็ส่วนหลายก็จะเป็นจีน
ลาวแหน่จีนแหน
ส่วนหลายก็จะเป็นจีนเนาะแต่ว่าช่วงโควิดก็เฮ็ดให้หลายธุรกิจหลายห้างปิดตัวไปแต่ก็กำลังเริ่มเข้ามาแล้วล่ะตอนนี้นะ
่ แม่นค่ะ อืม แม่นกำลังคึกคื้นเลยตอนนี้
แต่ว่าอยู่พาร์คซันนี้ยังค่อนข้างว่าน้อยแฮงเพราะว่าพาร์คซันเป็น ห้างที่ว่าหาก็เปิดใหม่
แม่นเป็นน้องใหม่เนาะทุกคนอาจจะคุ้นหูแม่นบ่ไอเต็กไอเต็กอู้สมัยแต่กี้ดังกว่าหมู่อยู่ลาวเนาะก็คือสิแม่นนี่แหละไอเต็กเนาะ The best เลย ต่อมาก็จะเป็นเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะแล้วก็น้องใหม่ก็คือห้างพาร์คซันเนาะพี่ๆทางฝั่งไทยผู้ใดได้ไปแล้วหรือยังเนาะคันยังบ่ได้ไปไปเลาะไปชมเบิ่งเด้อเนาะ
พาร์คซันจะมีเครื่องบ่หลายเดี๋ยวนี้มีแต่เปิดใช้บริการมีแต่ชั้น1ชั้น2ประมาณนี้แหละ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าก็กำลังพัฒนาไปอยู่เรื่อยๆ
แม่นเนาะตอนนี้ก็กำลังพัฒนาเนาะฝากพี่ๆฝากติดตามเด้อหรือว่าผู้ใดอยากไปเที่ยวลาวเนาะยินดีต้อนรับเลยเนาะไปหาน้องแหน่เนาะ โอ๊ยเสื้อสวยแท้ เสื้อยืด ไปบ่ซื้อห้ามใจตัวเองว่าไม่ซื้อเทื่อ สีเขียวเหนียวซับ สวยไหมคะพี่ๆใส่ยังไงคะเนี่ย
ก็สวยอยู่เด้
free size เหรอคะ
มีสองสี
ชุดเท่าไหร่คะ
ตัวนี้890ค่ะ เซ็ตสองชิ้นค่ะ ได้กางเกงกับเสื้อ
ลดอีกได้ไหมคะ
ตัวนี้ได้800ค่ะ
สีนี้ก็สวย
กางเกงข้างหลังมันจะเป็นสมอ
ขอใส่ลองดูได้ไหมคะ
อ๋อสวมดูได้
สวมสวมเนาะใส่ว่าซั่นใส่ว่าซั่น งามบ่พี่น้องมาเป็นสาวในเมืองแล้วก็ต้องแบบแต่งตัวคือคนในเมืองแหน่จักหน่อยนี่เซ็กซี่บ่เปิดเอวอีกเดะนี่
มีตัวใหม่อีกไหมในช็อปตรงนี้
ขอใส่ขอสวม
เอวเรา
โอ้เขามีแต่ฝากเนาะ อืม สวยบ่พี่น้อง จัดไปแล้ว นี่สุดหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เฮ้ย โตเบาเลยกับหม่องนะ ไป ว่าสิบ่ซื้อหยังกะหล่อนแอแหล่แล้วเนาะ แต่ว่างามอยากได้เนาะ เดี๋ยว เฮาอยู่ไสล่ะพี่น้อง ไปย่างเลาะต่อตื่นเนาะ ตื่นหูตื่นตาแฮงพี่น้องเอ้ย คันให้ยืนงงได้ดงอุดรนี่ก็สบายเลยเนาะ จื่อได้ว่าชั้น 3 บ่ ชั้น 3 หรือชั้น 4 นะ มันจะมีโซนตัวหนึ่ง โซนเสื้อผ้าเลยแหละ เป็นหลายๆ เข้าห้องไปนะ แต่ว่าบ่กล้าย่างเข้าไป ย้านได้กลับลาวไวโพด พี่น้อง คือเลิศแท้ เดี๋ยวนี้เพิ่นมีแบบ มีแผนที่ไว้ให้เบิ่งพร้อมเนาะ เฮ็ดให้รู้สึกว่า อยู่นี่เพิ่นมีบอกทุกๆ ระยะ แล้วก็มีแผนที่พร้อมเนาะว่าเฮาสิไปไส ทางใดทางใด มีเส้นทางให้นำ และสะดุดตาแฮง
อันนี้มันจะเป็นแผนที่เฉพาะภายในตัวเมือง บริเวณนี้เนาะ อยากไปหลิ้นไสเที่ยวไส มันจะอยู่ในบริเวณนี้ทั้งนั้น คือตอนนี้เฮาจะอยู่ที่
เซ็นทรัล
ลองหาเบิ่งเนาะว่าอยู่จุดใด
เซ็ตบัดนี้พี่น้อง เซ็นทรัลอยู่ไส อันนี้หนองบัวจัก อยู่แถวๆ นี้ บ่จื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ซอกซอยแน่เนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ
ยังบ่ลึง ยังบ่ชินในการเบิ่ง
ยังบ่ลึงเนาะ พี่ๆ อยู่เจไดพี่ๆ ขา เซ็นทรัล ดีๆ
นี่
เซ็นทรัลพลาซ่า
ตอนนี้อยู่นี่ ตอนนี้เฮาจะมุ่งหน้าไปสนามบิน แต่ออกตรงไปเส้นใหญ่
เดี๋ยวเฮาจะเกียมเดินทางไปที่สนามบินเนาะทุกคนเนาะ แต่สะดุดแฮงก็คือตัวนี้ ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยมีฮอตบ่อนจอดเฉพาะรถจักรเนาะ ที่จอดจักรยานเนาะ บ้านน้องเอิ้นรถถีบเนาะ ขออภัยว่าผิด ที่จอดรถถีบเนาะ จักรยาน เนาะ กันขโมยแม่นบ่แบบนี้
นั่นแล้ว
มีล็อกมีหยังให้นำ เอ้ย คักเลย เซฟตี้ดีแฮง
นี่ เนาะ
เนาะ
น่าจะจอดฟรี
เนาะและอันนี้มีหยังคะพี่น้อง เทศบาลอุดรธานีนำบัตรสอดกดปุ่มจักรยานอ๋ออันนี้ก็เป็นบอนจอดจักรยานคือกันเนาะ นี่ตัวนี้จะเป็นแบบนี้มีรหัสมีหยังพร้อมอุ๊ยเลิศอะ คือดีแฮงและได้ยินมาว่า ที่ทางฝั่งไทยมีเลนเฉพาะรถจักรยานนำแม่นบ่เลนทางเท้าเลนทางจักรยานเลนทางรถยนต์อิหยังแบบนี้ถือว่าครบเนาะ
มันก็จะมีเป็นบางเขต
คือในเมืองอิหยังตัวเมืองใหญ่ๆแบบซี้ก็จะมีแม่นบ่ อยู่ลาวนี่ยังบ่มีบ่อนจอดรถจักรเอ๊ยบ่อนจอดรถถีบแบบนี้เทื่อเดะเนาะ
อันนี้ก็น่าจะแม่นอันเติม
เติมยางฟรี
ยาง
คือสิมีมาดนแล้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งบ่ได้มาไทยดนบ่เห็น
ฟรีหรือบ่ฟรีอันนี้บ่แน่ใจเนาะ
<laughs>
บ่ได้กำหนดพี่น้อง
เนาะ อยู่ลาวเนาะแนะนำให้มีบ่อนจอดรถถีบแล้วก็มีบ่อนเติมลมนำเพราะว่าต่อไปก็สิได้ขี่รถถีบแล้วเนาะ เออ ไป
มันยังขี่บ่ได้เทื่อเนาะรถถีบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ลาวมันยังบ่มีเส้นทางอิหยังต่างๆถ้าหากว่าถีบไปมันก็ค่อนข้างว่าเสี่ยง เรื่องความปลอดภัยอิหยังต่างๆ
แม่น
คันขี่รถถีบมันจะอยู่ในทางปกติ เวลารถใหญ่มาบางเทื่อมันอาจจะเสียหลักบ่เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
คืออันนี้อยู่ทางฝั่งไทยเอิ้นมอเตอร์ไซค์แม่นบ่บ้านน้องเอิ้นรถจักรเนาะมอเตอร์ไซค์รถจักร คือรถใหญ่รถใหญ่เนาะอันนั้นเขาเอิ้นรถหยังทุกคน
รถยนต์
รถยนต์บ้านน้องเอิ้นรถใหญ่ <laughs> ยนต์ก็แม่นเครื่องบิน ยนต์เอ้ยเอิ้นคือกันเนาะ
บ่
เรือบิน สมัยก่อน
ยนต์ อยู่ไทยเอิ้นเครื่องบิน
เครื่องบินบ่
อยู่ลาวละเอิ้นยนต์
โอ้เออๆแม่นๆอยู่ไทยเอิ้นเครื่องบินเนาะอยู่ลาวเอิ้นยนต์ ขึ้นยนต์ <laughs> งงๆหน่อยหนึ่งนะ แดดที่เมืองไทยนี่ก็ร้อนเหมือนเมืองลาวเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวต้องขอตัวเตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมเดินทางต่อเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าน้องจะไปโผล่อยู่บ่อนใดก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกผู้ทุกคนหลายๆที่ว่าติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปนี้จนจบแล้วเป็นกำลังใจให้น้องมาเด้อตลอดมาเด้ออ่านทุกๆคอมเมนต์เลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ ตอบแหน่บ่ตอบแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้ออย่าเครียดอย่าขมกันเด้อเนาะ